โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CMZ H Q นะครับอะไรเป็นอะไรไม่รู้พูดไม่ค่อยออกนะครับก็ในคลิปนี้นะครับก็ตามปกคลิปตามชื่อคลิปเลยเราจะมาดูว่าสำหรับเนี่ย ตู้นะครับก็คือ ตู้โทเค็นกลางอันนี้นะครับที่มันมาไม่บ่อย แล้วก็ตู้คลังแสงอาวุธที่มาบ่อยๆอันนี้เนี่ยอะไรจะคุ้มกว่ากันในงบ หนึ่งพัน เพชรทั้งสองตู้ ผมจะมีงบให้ หนึ่งพัน เพชรในสองตู้นี้นะครับผมอ่ะมันก็ไม่เชิง หนึ่งพัน เพชรหรอกก็ประมาณ หนึ่งพัน เพชรนะครับผมเพราะว่าถ้าเราจะสุ่มไปประมาณสัก เจ็ดแปด ครั้งเนี่ยก็น่าจะใช้ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ เพชรนะครับผมในการสุ่มนะมันก็มีเลยบ้างนะครับผมเลยบ้างเล็กน้อยก็ถือว่าไม่เป็นไรนะอ่ะนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ผมมีเพชรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เพชรนะครับผมถ้าเราใช้ไปประมาณ สองพัน กว่าเพชรก็จะน่าจะเหลือประมาณ แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เพชรนะครับผมถ้ารวมอีกก็ประมาณ หนึ่งพัน เอ้ยประมาณ เจ็ดพัน เอ้ย ประมาณ แปดพันเจ็ดสิบแปด เพชรประมาณนี้นะครับผมอ่ะถ้าจะเหลือนะจริงๆนะอ่ะเรามาดูก่อนว่าผมมีอะไรบ้างนะครับผมก็คือในตู้คลังแสงอาวุธเนี่ยมันก็จะมีโทเค็น F นะอ่ะผมก็ไม่นับละกันผมก็มีอยู่หนึ่งอันผมก็ตัดทิ้งไปเหลือศูนย์นะตอนนี้คือหนึ่งอันเนี่ยเราไม่นับนะครับผมอ่า นะครับแล้วก็ตู้โทเค็นกลางเนี่ยนะครับ ก็คือ เอ่อเดี๋ยวนะผมมีโทเค็นกลางอยู่แล้วนะครับทุกคนแปดร้อยสิบเก้าผมก็จะตัดไปเหลือศูนย์นะครับผมคือไม่นับนะตัดแปดร้อยสิบเก้าออกไปนะครับผมโอเคทุกคนน่าจะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่าตอนนี้คือผมมีทุกอย่างศูนย์แล้วก็มีเพชรอ่าให้ตู้ละประมาณพันกว่าเพชรนะครับผมก็เรามาเริ่มสุ่มกันเลยละครับผมอ่าไม่ต้องรอช้านะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตู้คลังแสงอาวุธก่อนเลยแล้วกันนะครับผมถ้าตู้คลังแสงอาวุธเนี่ยถ้าเราดวงดีเราก็จะ <coughs> แล้วก็จะอะไรวะถ้าเราดวงดีเนี่ยเราก็จะสามารถได้ปืนในตู้นะครับผมอ่าเจ็บคอเล็กน้อยนะครับ อ่าถ้าเราดวงดีเนี่ยจะได้ปืนในนี้นะครับเนี่ย ปืนพวกนี้เลยแล้วก็ได้โทเค็นนี้ด้วยนะครับมาแลกนะครับผมนะเป็นโทเค็นกลางแล้วก็แลกปืนได้นะครับผม โอเคไม่รอช้าผมพูดมากมาเยอะละมา ละห้าสิบเพชรนะครับผมผมน่าจะสุ่มประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดประมาณแปดครั้งนะครับทุกคน ประมาณ ประมาณเจ็ดครั้งแปดครั้งนี่แหละนะครับครั้งแรกได้อะไรวะ ได้โทเค็นมาสองนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนไว้ก่อนด้วยนะครับเผื่อแบบมันอาจจะไปปนเปกับอันนั้นนะครับผมตอนนี้ได้มาสี่นะครับผมอ่าเขียนไว้ก่อนสี่นี่เคฟโอเคไปครั้งต่อไปยังไงเอ่ย มา ปึ๊บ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  ได้มาอีกสี่ครับแล้วก็โทเค็น F อีกหนึ่งนี่ครับผมอุ้ยดีอยู่นะไปต่อ ได้มาอีกสี่โทเค็น F อีกหนึ่งนะครับเออ ปึ๊บยังไง ได้มาห้าครับผมได้มาห้าอ่าโทเค็น F อีกสองเอ้ย คุ้มอยู่นะ โอเคไป ได้โทเค็น F มาอีกหนึ่งครับผมได้โทเค็น F มาอีกหนึ่งแล้วก็ได้โทเค็นมาอีกสี่โทเค็นนะครับโอเคไป ไง ปึ๊บ ได้มาสอง สาม ได้สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ได้เจ็ดโทเค็นนะครับเจ็ดโทเค็นแล้ว อ่า ตอนนี้ผมสุ่มไปกี่เพชรแล้ว ยังไม่ครบนะครับ ยังไม่ครบนะ เดี๋ยวขออนุญาตมันต้องสุ่มอีกกี่ครั้งวะ ไม่รู้เออ เดี๋ยวสุ่มไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ปั๊บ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  ปึ๊บ ได้มาหนึ่งโทเค็น F แล้วก็สามโทเค็นนะครับ โอเค โอเค ผมสามารถสุ่มได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะแบบประมาณเลย หนึ่งพัน เพชรแล้วก็น่าจะเลยไปแค่ ห้าสิบ เพชร โอเค มา ครั้งนี้น่าจะครั้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ยังไงเอ่ย ได้ยังไง โอ้โห ได้สามโทเค็นครับ โอ้โห ได้โทเค็นมาไม่ค่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปคำนวณก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนมา ผมที่ผมได้ในตู้นี้นะครับ ผมก็หมดไปที่ หนึ่งพันห้าสิบ เพชรก็ได้มา อ่า ไอ้นี้นะครับ โทเค็น F ห้า โทเค็นนะครับผม เพราะว่าผมมีอยู่แล้วหนึ่งนะ ตอนนี้ได้มาห้านะครับผม แล้วก็ ส่วนโทเค็นกลางอันนี้นะครับ ผมได้มา สามสิบ อันนะครับ สามสิบ อันเลย โอ้โห มันก็ถือว่าคุ้มนะ ถ้ามาแลกอันนี้ก็ได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกสามสิบก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ โทเค็น ถ้าเรามาแลก คุ้ม หนึ่งร้อยห้าสิบ โทเค็น คุ้มไหมสำหรับ หนึ่งพันห้าสิบ เพชร ห้าสิบ โทเค็น น่าจะคุ้ม คุ้มนะ โอเคครับทุกคนมาเรามาสุ่มตู้ต่อไปเลย แต่ก่อนจะไปสุ่มเนี่ย เรามาดูก่อนว่าตอนนี้ผมมีโทเค็นกลางไปหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือตัดทิ้งนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยตัดทิ้งนะครับผม เหลือศูนย์นะครับผมอ่ะ เราก็จะมาทำการสุ่ม อ่า ตู้โทเค็นกลางนะครับว่าเราเนี่ย จะได้กี่อันนะครับ เพราะว่าตัวนี้คือแบบน่าจะคุ้มกว่านะผมคิดว่า โอเค เราไม่รอช้านะครับผมเรามาเริ่มสุ่มกันดีกว่านะครับ ไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบครั้ง ไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบครั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนี่ครับ โทเค็นทองมาเต็มนี่ครับ ครับอืม ได้กี่อันวะ ไม่รู้อ่ะ เออ ไปเรื่อยๆนะครับผม คือมันไม่สามารถคำนวณได้นะครับ เพราะว่ามันเยอะเกินนะครับผม เดี๋ยวไปคำนวณทีเดียวเลยละกันนะครับ โอ้โห ต้องหนึ่งเอ้ย อะไรวะ ต้อง อ่า อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งหนึ่งสี่ห้าศูนย์ออกนะครับ ทุกคนก็คือ อะไรวะ ใช้ครั้งเดียวอัพได้แบบเวลเจ็ดเลยอ่ะ เออ ปุ๊บยังไง เกลือไหม ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ตู้ละพันเพชรอะไรมันคุ้มกัน เดี๋ยวเรามาตัดสินกัน ตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับทุกคน เฮ้ย สองร้อยหนึ่งโทเค็น เอ้ยไม่ใช่ สองร้อยสิบโทเค็นออก เฮ้ย มาว่ะ อย่างนี้คุ้มละ คุ้มแล้วทุกคน อันนี้คุ้มกว่าแน่นอนนะ เพราะว่าผมได้มาสองร้อยสิบโทเค็น อุ้ย น่าจะออกอย่างนี้วะเฮ้ย มา หนึ่งสี่ห้าศูนย์ ปุ๊บ โอ้โห ผมยังมีโควต้าสุ่มอีกเยอะอยู่นะนะครับทุกคน กว่าจะครบพันเพชรเนี่ย แต่สามารถสุ่มได้เยอะอยู่ อุ้ย คุ้มว่ะ คุ้มว่ะ คุ้มและคุ้มและเราดูก็รู้ครับว่าไหนคุ้มกว่ากันนะครับ ไม่ต้องไปคำนวณก็น่าจะรู้นะครับผม โอเค ผมสุ่มครบโควต้าแล้วนะครับ อันนี้ หนึ่งพันห้าสิบ เพชร ตัวนี้ก็ หนึ่งพันห้าสิบ เพชรเท่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณโทเค็นกันก่อนนะครับว่าโทเค็นเนี่ย อ่า ผมเนี่ยได้มากี่อันนะครับ โอ้โห ได้ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ โทเค็นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการนำมาลบกับอันเก่าออกนะครับผม อ่า อันนี้คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ลบกับ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ได้มาที่ สามร้อยสามสิบสี่ โทเค็น อีโวกลาง อืม ถ้าเรามาคำนวณกันดูแล้วดีๆนะครับ อันนี้คุ้มกว่าแน่นอน คือสิ่งที่คุ้มกว่า อันนี้ตู้ อีโวกลางนะครับ อันนี้ตู้อันนี้กะ อัน <laughs> ตู้อันนี้เนี่ย คุ้มกว่าแน่นอนนะครับ อืม ตัวนี้นะครับผม ส่วนตู้ปืนอันนี้นะครับ ที่มันมาบ่อยๆเนี่ย ก็คุ้มนะครับ คุ้มอยู่ถ้าเราแบบอยากจะ อยากจะ อ่า อะไรวะ มันไม่มีตู้นี้สุ่มก็สุ่มอันนี้ก็คุ้มนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเอาก็คุ้ม ก็คุ้มกว่าอยู่แล้วนะครับผม แต่ถ้าจะคุ้มจริงๆก็อันนี้คุ้มกว่านะครับ เพราะว่ามันถูกแล้วก็มีสิทธิ์สุ่มได้ของที่เยอะเหมือนผมเมื่อกี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณสรุปคร่าวๆเลยครับว่าว่าไหนเนี่ยถูกกว่ากันคุ้มกว่ากันนะครับ อันนี้นะครับผมก็ได้มาที่ ห้า โทเค็น F นะครับผม แล้วก็ สามสิบ โทเค็น Evo กลางนะครับผม อ่า ได้ประมาณนี้เลย ถ้าเราเปลี่ยนเป็นโทเค็น Evo กลางทั้งหมดก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ โทเค็น Evo กลางในงบ หนึ่งพันห้าสิบ เพชร ส่วนตู้นี้ผมจะได้มาที่ สามร้อยสามสิบสี่ โทเค็น Evo กลางในงบ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ เอ้ย หนึ่ง หนึ่งพันห้าสิบ เพชรนะครับผม ประมาณนี้เลยบอกแล้วว่าตู้นี้คุ้มกว่าแน่นอนนะครับผม เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ก็มีวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับผม